สวัสดีค่ะ นานา สามร้อยหกสิบห้า Day ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปชมบอนดำกันนะคะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ Black Magic ค่ะ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมกันมากเลยค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าลักษณะของเขาเป็นอย่างไรค่ะ ต้นบอนดำเนี่ยนะคะ เขาอยู่ในสกุลเดียวกับเผือกค่ะ เขาจะมีลักษณะที่คล้ายกับต้นเผือกหรือว่าต้นบอนนั่นเองนะคะ แต่ว่ามีความต่างกันตรงที่แผ่นใบค่ะ คือแผ่นใบเนี่ยจะออกสีน้ำตาลไปถึงสีน้ำตาลแบบแดงเข้มนะคะ จนไปถึงสีดำเลยค่ะ ซึ่งเขาก็เลยเรียกว่า Black Magic นะคะ หรือว่ามนต์ดำนะคะ ที่เขาเรียกกันก็ชื่อก็แปลกแล้วก็เก๋ดีนะคะ ซึ่งบอนดำเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเป็นพืชล้มลุกค่ะ แล้วก็มีหัวอยู่ใต้ดิน ปลายใบเนี่ยก็จะแหลม เห็นไหมคะว่าก้านใบก็จะยาวด้วยค่ะบอนดำนะคะ เป็นไม้ที่มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็ทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้ดีด้วยนะคะ เขาตายยากนั่นเอง ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแล หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาแบบปลูกรักษานะคะ จึงนิยมปลูกประดับตามสวนน้ำค่ะ ที่เราเห็นกันนะคะ หรือว่าปลูกแบบแช่น้ำก็ได้นะคะ แบบในอ่างบัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สวยงามดีค่ะ อยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำเลยนะคะ แล้วก็ยังมีสรรพคุณด้วยนะคะ ทางสมุนไพรเนี่ยเขาบอกว่าใช้รากของบอนดำเนี่ยนะนำมาต้มน้ำดื่มค่ะ สามารถแก้อาการท้องเสียแล้วก็เจ็บคอได้ด้วย มีประโยชน์ทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของการปลูกเราไปดูกันนะคะว่าบอนดำเนี่ยเขาสามารถปลูกได้ทั้งบนดินแล้วก็แบบแช่น้ำนะคะ เหมือนกับเมื่อสักครู่ที่บอกไปก็คือคล้ายๆกับปลูกในกระถางบัวแบบนั้นเลยนะคะ ก็สวยงามเก๋ดีตกแต่งบ้านนะคะ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหากปลูกไว้กลางแจ้งนะคะ อันนี้คือจุดเด่นเลยค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยได้รับแสงแดดที่เต็มที่ ใบของเขาก็จะใหญ่แล้วก็จะมีสีสีที่เข้มค่ะ นั่นคือเป็นสีดำเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากปลูกในร่มแล้วก็แดดรำไรหรือว่าได้รับแสงแดดที่ไม่มากพอนะคะ ใบของเขาเนี่ยก็จะมีสีเขียวค่ะ เหมือนกับใบบอนสีเขียวทั่วๆไปตามปกติเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะคะ ใครอยากให้เป็นสีดำก็ปลูกให้โดนแสงแดด คือกลางแจ้ง แต่ถ้าใครอยากให้เป็นสีเขียวๆ ออกดำเบาๆ น้ำตาลก็ปลูกในร่มรำไรนะคะ ซึ่งสีของใบของบอนดำเนี่ยก็เลยขึ้นอยู่กับแสงแดดที่ได้รับนั่นเองค่ะ ก็มาในเรื่องของการขยายพันธุ์กันนะคะ บอนดำเนี่ยเขาใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อค่ะ หรือว่าไหลของต้นบอนนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่ง่ายมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เผื่อใครกำลังมองหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะทางสวนของเราก็กำลังเพาะขยายพันธุ์จำหน่ายอยู่นะคะ สนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก เจ็ด สี่ ห้า นะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ ค่ะ บอนดำนะคะ หรือว่าบอน Black Magic ค่ะ กำลังเป็นที่นิยมเลยนะ แล้วก็ปลูกเลี้ยงง่ายด้วย ไม่ต้องคอยดูแลเยอะแยะอะไรมากมายนะคะ หากใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ